เคยเจอไหมมาดูบ้านชอบถูกใจแต่อยากจะยื่นกู้ คนขายบ้านดันบอกว่านี่นะต้องวางเลยนะ 30,000นะหรือว่าหลังนี้นะครับ 50,000ครับต้องวางเลยครับถึงจะช่วยประสานถึงจะช่วยเช็คธนาคารได้ครับ เคยเจอไหม มีลูกค้าทักมาทางเพจผมเหยี่ยวที่ดินนะผมจะมีแต่บ้านทั้งบ้านและที่ดินผมก็ชอบว่าบ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่ครับอยู่ที่ไหนถามรายละเอียดปุ๊บแล้วก็บอกว่ามันกู้ได้ไหม ผมก็ตอบตามไปว่ามันกู้ได้ครับเขาก็บอกว่าต้องวางจำนวนเท่าไหร่ครับถ้าวางเยอะผมไม่มีตังค์เฮ้ยผมก็ ไอคนเดียวสองคนอ่ะผมพอเข้าใจนะแต่ว่าหลายคนมากช่วงเนี้ยเริ่มหลายคนมากว่าเป็น10เลยอะครับผมว่าต้องวางเท่าไหร่ครับผมเฮ้ย จะยื่นกู้มันทำไมมันต้องวางคือผมเข้าใจ process เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายนะคือถ้าการยื่นกู้จริงๆมันคือต้องวางแต่มันไม่จำเป็นต้องวางเลยไงมันไม่จำเป็นคุณจะเจอคนขายบ้านที่ไหนไม่รู้อะว่าที่อื่นบอกว่าถ้าจะดำเนินหรือเช็คหรืออะไรเรื่องยื่นกู้ต้องวางเท่านั้นวางเดี๋ยวนี้วางตอนนี้เท่านั้น ผมไม่รู้ว่าคุณเจอมาที่ไหนแต่ที่เนี้ย ผมไม่ทำอย่างนั้นเพราะหนึ่งเลยใจเขาใจเราครับคือคุณอยากจะยื่นกู้บ้านใช่ไหมแล้วคุณจะต้องอยากเสียตังค์ไหมว่าประมาณว่าแบบคือคุณอยากกู้บ้านอ่ะแต่คุณแบบยังไม่รู้เลยว่าตัวเองมีศักยภาพในการกู้ได้เท่าไหร่เงินหมุนได้เท่าไหร่มีภาระหนี้สินอะไรบ้างยังไม่รู้เลยคือผมเข้าใจครับคนทั่วไปมือใหม่เลยอยากได้บ้านแต่ไม่รู้ขั้นตอนเลยครับแล้วก็จะมาถามคนขายบ้านเลยคือไปหาบ้านเลยใช่ไหม step แรกอยากได้บ้านไปหาบ้านเลยส่วนเดี๋ยวยื่นกู้หรืออะไรยังไงเดี๋ยวให้คนขายอธิบายใช่ไหมแต่คนขายก็ใช้จุดอ่อนเนี้ยจากความไม่รู้ของคนซื้อคุณผู้ชมโดนใช้จุดอ่อนจากจุดนี้มือใหม่ทั้งหลายฟังนะครับคุณจะยื่นกู้บ้านนะครับคุณไม่จำเป็นต้องวางทันทีนะครับ มันจะต้องเช็คเครดิตเบื้องต้นก่อนได้ อะเช็คเครดิตเบื้องต้นก็คือแต่ละคนอ่ะเอาประมาณว่าเราจะไปยืมตังค์แบงค์เนี่ย แบงก์ก็ก่อนที่จะยืมตังค์เนี่ยก็จะต้องดูศักยภาพของแต่ละคนป่ะงานเป็นแบบไหนชนิดไหนเงินหมุนเวียนในบัญชีเท่าไหร่ยอดหนี้ติดภาระกี่เปอร์เซ็นต์จากรายได้เขาจะคำนวณทั้งหมดเลยเพื่อออกมาว่าคุณเนี่ยสามารถกู้บ้านได้ราคาประมาณเท่าไหร่แล้วค่อยไปเช็คกับบ้านเป็นทรัพย์ว่าหลังเนี้ยมันกู้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเอาข้อมูลของคุณอะมา match กับบ้านแล้วมันจะได้ผลลัพธ์ออกมาว่ามันจะได้จำนวนเงินเท่าไหร่อะไรยังไงคือไอ้ข้อมูลพวกเนี้ย เราคนอยากจะกู้อ่ะมันสามารถเช็คเองได้ครับจากแบงค์ไหนก็ได้คุณไปดูดอกเบี้ยคุณไปดูอะไรคือมันง่ายมากอ่ะคือคุณไปดูข้อมูลแล้วเช็คได้เองเลยเบื้องต้นเลยว่าคุณกู้ได้ไหม คำตอบแรกเลยนะคุณสามารถเช็คได้เองเลยคุณกู้ได้ไหมสองคุณกู้ได้เท่าไหร่คุณสามารถรู้ได้เบื้องต้นคร่าวๆเลยครับผมนะคร่าวๆเลยว่าบ้านสมมติอยากได้ประมาณล้านประมาณล้านกลางประมาณ2 ล้านอะไรเงี้ยคุณ คุณบางทีอ่ะอาจจะยังไม่จำเป็นต้องเอาข้อมูลบ้านไปก่อนนะ หรือถ้าสนใจบ้านจริงมีบางแบงก์เขาอยากจะได้ข้อมูลบ้านไปก่อน คุณก็ขอรูปถ่ายขออะไรขอ location ขอราคาขอเนื้อที่อะไรให้แบงก์เขาไปประเมินได้ แต่คือประเด็นคือคุณไม่จำเป็นต้องเสียตังก่อนตอนแรกอย่างที่ผมบอกเข้าใจปะ คุณไม่จำเป็นต้องเสียนั้นนะ คุณจะไปเจอที่ไหนก็แล้วแต่นะครับผมนะ แต่ที่นี่เราไม่ทำกันอย่างนั้นนะครับ เพราะผมรู้ดีครับว่าคนซื้อบ้านมือใหม่อ่ะคือเราถ้าสมมุติผมเป็นคนมือใหม่ ผมก็โอเคไม่เป็นเลยป่ะแล้วก็จะไปแล้วก็ไปหวังเอาดาบหน้าเลยป่ะคือผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญนะเอาแบบมือใหม่นะก็ไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรใช่ป่ะแบบเออทุกคนมีครั้งแรกเสมอ ครั้งแรกทุกคนอ่ะจะโง่เสมอผมด้วยทุกคนครั้งแรกเราอ่ะจะโง่โง่หัวจะโล่งๆแบงๆเลย แต่ว่าเราจะโดนใช้เป็นเหยื่อจากไอ้ความหัวโล่งของเรานี่แหละหลายเรื่องเลยครับผม ไม่ต้องวาง ไม่ต้องวาง ใครจะให้วางเดินหนีแม่งเลย เดินหนีแม่งเลย เดินหนีแม่งเลย ผมก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกัน ผมก็คิดในมุมตัวเองไงว่าถ้าผมมาซื้อบ้านอ่ะเออ ผมจะต้องไปวางเพื่ออะไรตอนแรกอ่ะ เสี่ยงไปเป้ายังไม่ทันรู้ข้อมูลเลย